ปัจจุบันเนี่ยประเทศเวียดนามพัฒนาผลผลิตทุเรียนออกมาได้ทั้งฤดูกาล
สามารถจะเพิ่มส่วนแบ่งการส่งออกทุเรียนในตลาดจีนได้แล้วครับ
ราคาทุเรียนของไทยในจีนเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนครับเพราะว่ามีทุเรียนจากประเทศอื่นๆเข้าไปแย่งชิงตลาดมากขึ้น
ต้นทุนก็ถูกกว่าค่าขนส่งถูกกว่าเพราะนั้นราคาทุเรียนเวียดนามก็จะถูกมากในตลาดจีน
ผู้คนในแวดวงอุตสาหกรรมบอกว่าปริมาณนำเข้าทุเรียนสดจากไทยผ่านด่านนี้ลดลงในไตรมาสแรกของปีนี้
อย่างไรก็ดีนะครับฟิลิปปินส์เนี่ยได้ผงาดขึ้นมาเป็นคู่แข่งในการส่งออกทุเรียนรายใหม่ด้วยไม่ใช่แค่เวียดนาม
ทุกวันนี้อากาศเราก็รู้อยู่ว่าเข้าภาวะโลกร้อนเนาะ
เป็นสภาพภูมิอากาศแล้วก็สภาพดิน
ทุเรียนใช้ต้นทุนสูงกว่าพืชอื่น
ทุกวันนี้ก็คือปัญหาเรื่องของโรคระบาดและก็การเข้าทำลายของแมลงศัตรูพืช
การจัดซื้อของพ่อค้าเนี่ยจะมีการฮั้วกัน
มันขายไม่ได้ครับพอถึงเวลา
มันก็ต้องตามตามสภาพเราต้องยอมรับอ่ะ
ในเรื่องของการทำ จี เอ พี ทุกวันนี้ก็ยังมีขั้นตอนที่ อาจจะวุ่นวายนิดนึง
โอ้ต้องเตรียมเอกสารฮะต้องไปเดินดูพื้นที่วัดพื้นที่ขนาดเท่าไหร่มีแหล่งน้ำอะไรบ้าง
ถ้าขายในประเทศเนี่ยรายได้ดีกว่าครับแต่ว่ามันมันมีวอลุ่มที่น้อยแต่ถ้าขายต่างประเทศเนี่ยมันมันก็ขายได้เป็นจำนวนมาก
การแข่งขันในการส่งออกสูงครับตอนนี้ประเทศเพื่อนบ้านก็เริ่มเข้ามา
สวมสิทธิ์บ้านเราแล้วเขาก็ส่งไปเมืองจีน แล้วเราก็เลยโดนตีกลับหาว่าแคดเมียมเราซึ่งเรามาเช็คปุ๋ยเช็คอะไรของเราแทบไม่มีเลยครับมีมีก็น้อยมากครับ
ก็คือหมายความว่าทุกประเทศในอาเซียนเนี่ยก็สามารถที่จะส่งทุเรียนผลสดเข้าไปประเทศจีนได้ คือเราไม่สามารถคาดการณ์เรื่องของสภาพอากาศได้อย่างแม่นยำ
ทุกวันนี้ก็คือจะจดอยู่ในปฏิทินในโทรศัพท์ของเรา
ข้อมูลไปรู้เรื่องเลยให้เขาให้เขาจัดการหมดเลยค่ะ
อ่าวุ่นวายครับในในในเรื่องของการขอในเรื่องเอกสารในเรื่องของการเก็บข้อมูล
ถ้าเอาจริงๆในในฐานะที่ผมเป็นเกษตรกรเนี่ยเก็บได้ไม่ครบ
ผมอยากได้แอปแอปหนึ่งนะที่ที่มันเก็บข้อมูลในสวนผมแล้วก็ผมจะไปขอยื่น จี เอ พี ได้การขอผมจะง่ายมาก
รับฟังทุกเสียงจากของชาวสวนทุเรียนกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมโดย depa จึงได้เดินหน้าโครงการ หนึ่งตำบลหนึ่งดิจิทัลทุเรียนดิจิทัลส่งเสริมชาวสวนทุเรียนประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการยกระดับผลผลิตมูลค่าสูงของไทยด้วย digital solution สำหรับการบริหารจัดการผลผลิตทางการเกษตรตั้งแต่กระบวนการเพาะปลูกเก็บเกี่ยว ขายและการส่งออก ช่วยลดอุปสรรคและข้อจำกัดของชาวสวนทุเรียนเช่น เพิ่มฐานข้อมูลเกษตรกร จัดการข้อมูลการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี เพื่อบันทึกข้อมูลการเพาะปลูก ปรับปรุงประสิทธิภาพการจัดการแปลงตามมาตรฐานการปฏิบัติงานการเกษตรที่ดี การจัดการคุณภาพการผลิต ประเมินตนเองภายใต้มาตรฐานสินค้าเกษตรปลอดภัย เพื่อให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่ม จัดการตลาด สร้างการรับรู้การตรวจสอบย้อนกลับ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคนำเสนอข่าวสารและองค์ความรู้ใหม่ในกับเกษตรกรชาวสวนทุเรียน พร้อมต่อยอดสู่แพลตฟอร์ม Big Data เพื่อการเกษตร การบริหารจัดการและติดตามตรวจสอบย้อนกลับผลผลิตทางการเกษตร สร้างฐานข้อมูลกลางที่สามารถวิเคราะห์ประมวลผล เพื่อช่วยลดการสูญเสีย และยกระดับคุณภาพผลผลิตเข้าสู่ระบบมาตรฐาน เพื่อการยกระดับสินค้าเกษตร มูลค่าสูงสู่ตลาดโลก สร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ
พวกเราพร้อมใช้เทคโนโลยีเพื่อยกระดับชาวสวนทุเรียนให้สามารถพัฒนาและแข่งขันกับคนอื่นได้